สวัสดีครับผมบอมนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมผมจะมาทำมาม่าให้รับชมกันนะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมคือหม้อนั่นเองนะครับผมไปใส่น้ำมาแล้วผม โอเคนะครับผมอย่างแรกเราก็ต้องเติมน้ำสะอาดเข้าไปนะครับ แก้วครึ่งก็พอนะครับผม อย่าเติมเยอะนะครับมาม่าที่น้ำเยอะมันจะไม่อร่อยนั่นเองนี่ได้น้ำแล้วไป เปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ ปิดฝานะครับผมรอน้ำเดือดนั่นเอง สิ่งต่อไปที่ต้องเตรียมนะครับผมก็คือมาม่า วันนี้ผมจะใช้เป็นมาม่าแก้ผ้าสามห่อแล้วก็เศษมันนะครับผม แกะนะครับผมแล้วก็ น้ำนะครับไม่ต้องรอน้ำเดือดมากก็ได้อันนี้แล้วแต่คนนะสำหรับผมผมขี้เกียจไงก็ไม่ต้องรอน้ำเดือดมากเอาเท่านี้ก็พอนะครับใส่ไปเลย โอเคนะครับผมแล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยครับผม ตอนนี้นะครับมาม่าก็ เดือดมานี่เรียบร้อยนะครับผมนี่เป็นไง ผลงานของพี่น้องๆ เส้นก็แบบนี้นะครับนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะครับ ก็จริงๆนะครับใครจะสามารถยกเสิร์ฟก็เสิร์ฟแบบนี้ได้เลยเนาะปรุงเสิร์ฟได้เลยนะครับแล้วผมก็จะปรุงทั้งหน่อยนะครับผม ก็เครื่องปรุงนะครับที่พี่จะเติมเนาะก็มีพริกนะครับผม พริกนี่ตามใจชอบก็ใส่แค่นี้เลย โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปที่พี่จะปรุงเนาะนะครับก็คือ ชูรสนะครับ ชูรสนี้ก็จะใส่มาเท่านี้พอเนาะ อย่าใส่เยอะนะครับจะเป็นโรคไตทำหาเอาเท่านี้พอนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือน้ำตาลนั่นเองนะครับผม ที่ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับน้องๆคนไหนมีน้ำตาลทรายขาวก็สามารถใช้ได้เลยเนาะ น้ำตาลก็เท่านี้ นะครับ ก็เติมเติมก็กะกะเอานะครับ อ่ะ เท่านี้พอนะครับแล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะแล้วก็ยกเสิร์ฟกินได้เลยนะครับผมมีต้องหน่อยแล้วกัน อ่ะ นะครับผม ประมาณนี้นะครับที่ปรุงแค่นี้เองสามอย่างนะครับผมก็กินได้เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราปรุงกันเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ต้องปิดแก๊สนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ยกเสิร์ฟไปกินกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบาย